สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ผมขอนำเสนอวัตถุมงคลของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณจังหวัดพิจิตร พระเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมแห่งเมืองชาละวัน เป็นที่เลื่องลือว่า ท่านปลุกเสกวัตถุมงคลได้ขลังทุกรุ่น สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ พระอาจารย์สมศักดิ์แห่งวัดนครอินทร์เป็นผู้สร้างถวายหลวงพ่อหวั่น เพื่อร่วมสร้างพระอุโบสถวัดคลองคูณครับ สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ประกอบไปด้วย เหรียญหล่อเนื้อแร่บางไผ่ ซึ่งนับเป็นเหรียญหล่อเนื้อแร่บางไผ่รุ่นแรกของหลวงพ่อหวั่นเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเหรียญเนื้อเงิน เหรียญเนื้อนวโลหะ เหรียญเนื้อทองทิพย์ เหรียญเนื้อทองแดงรมดำ ตะกรุดโทน นอกจากนี้ก็ยังมีพิมพ์พิเศษที่ทำแจกกรรมการและลูกศิษย์ที่ช่วยงานอีก เช่น เหรียญหล่อแร่บางไผ่ฝังตะกรุดเงิน เหรียญหล่อแร่บางไผ่หน้ากากเงิน เหรียญหล่อแร่บางไผ่ฝังพลอยที่สร้างแค่สององค์ครับ โดยหลวงพ่อหวั่นท่านได้มอบแผ่นยันจานมือมาเป็นชนวนในการสร้างเหรียญรุ่นนี้ และให้ชื่อวัตถุมงคลรุ่นนี้ว่า รุ่นเจริญลาภ นับเป็นวัตถุมงคลสุดเข้มขลัง และมีชื่อเป็นมงคลนาม ที่ยังคงพุทธานุภาพ เน้นทั้งคุ้มครอง ป้องกันภัย และส่งเสริมโชคลาภ อุดมโภคทรัพย์ ค้าขายเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งยังเป็นมหานิยมอย่างเอกอุ วัตถุมงคลรุ่นนี้ยังอยู่ในทำเนียบวัตถุมงคลหลักของหลวงพ่อหวั่นด้วยนะครับ วัตถุมงคลรุ่นเจริญลาภ หลวงพ่อหวั่นท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดคลองคูณ จังหวัดพิจิตร นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจาก หลวงพ่อมีวัดม่วงคัน หลวงพ่อยวงวัดโพสี หลวงพ่ออุดมวัดพิชัยสงคราม หลวงพ่อสุนทรวัดหนองสะเดา เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเพื่อความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ วัตถุมงคลรุ่นเจริญลาภนี้ ศิษย์ของหลวงพ่อหวั่นและศิษย์สายแร่บางไผ่ไม่ควรจะพลาดเลยนะครับ สำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องพระสวัสดีครับ